สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน <laughs> สวัสดีครับ นี่ก็มาพบกับนัทนะครับ ในช่องเดิมช่องลูกชาวบ้านนะครับ นัทก็ห่างหายไปนานเลยนะครับ กลับมารอบนี้ มีกงมีแก้มนะครับ หน้าอวบอ้วนขึ้นเยอะมาก เพราะว่าน้ำหนักขึ้น 10 กว่ากิโลแล้วนะครับ ห่างหายไปนาน เพราะว่านัทก็ติดภารกิจการสอนนะครับ ช่วงนี้ก็จะสอนเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็มีงานพิเศษต่างๆที่ต้องทำนะครับ ก็เลยนานๆทีได้แวะมาทักทายกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก่อนที่นัทจะได้มาทักทายเนื่องจากว่านัทได้รับข้อความจากพี่สาวคนสวยนะครับ พี่สาวที่นัทเลิฟคนหนึ่ง <laughs> นั่นคือพี่อุ๋มนะครับวรัตนันนะครับ ตอนนี้เป็นคุณครูอยู่ที่ชุมพรนะครับ พี่อุ๋มทักมาบอกว่านัทอยากให้นัทบอกวิธีการเข้าเล่มหนังสือเล่มเล็กหน่อย มีใช้อะไรบ้างเข้าแบบไหนถึงได้เป็นปกที่มันแข็งนะครับ วันนี้เดี๋ยวนัทจะมาบอกวิธีการนะครับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่นัทได้ร่ำเรียนมานะครับ ที่นัทได้ลองฝึกลองทำจนออกมาเป็นหนังสือเล่มเล็กนะครับ นี่นัทได้หน้าปกนะครับ ตัวนี้ จากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 นะที่โรงเรียนพัฒนาศึกษานะครับ แล้วก็ ตัวเล่มนะครับ เป็นตัวละครในวรรณคดีนะครับ สมิงพระรามนะครับ นี่ ความจริงแล้วนะครับ วันนี้นัทสอนเด็กนักเรียนนะครับ เข้าเล่มแล้วก็สอนนักเรียน หัดทำหนังสือเล่มเล็กนะครับ หนังสือทำมือ ทีนี้พอดีประจวบเหมาะกับว่าพี่อุ๋มบอกว่าอยากให้นัทบอกวิธีการอยากให้นัทแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้เล็กๆน้อยๆที่นัทพอมีนะนัทก็เลยจะขอมาถ่ายทอดนะครับ ความรู้เท่าที่นัทมีนะครับ ให้กับท่านผู้ชมให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับสำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้เนาะจะมี 1 ดินสอนะครับ ดินสอหักครึ่ง ถ้าใครยังไม่หักรีบไปหักเลยนะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะครับ อันนี้คือดินสอที่มันหักเองนะครับ ดินสอ ต่อมาคือ ไม้บรรทัด มีด คัตเตอร์ กาวสองหน้า บาง แล้วก็กระดาษ A4 พับครึ่ง และที่ทุกคนสงสัยนะครับว่าทำไมหนังสือมันถึงเป็นปกแข็งได้ นัทใช้กระดาษนะครับ ที่เขาเรียกว่ากระดาษหลังรูปนะครับ นี่คือกระดาษหลังรูปนะจะมีหลายขนาดนะครับให้เลือก แต่นัทใช้ ไม่โฟกัสนะครับ ไม่โฟกัสอ้าว <laughs> นี่ปกติที่นัทใช้นะครับน่าจะใช้ขนาดนี้เนาะอันนี้ก็แล้วแต่ความพึงพอใจนะครับความชอบส่วนบุคคล สามารถหาซื้อได้นะราคาประมาณ18 บาทที่นัทซื้อมาแต่บางร้านก็20 บาทนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยเนาะอันดับแรกเราจะนำกระดาษขนาด A4 พับครึ่งมาวางลงเนื่องจากว่า หนังสือที่เราจะทำมีขนาดเท่ากับ A4 พับครึ่งแล้วเราก็จะใช้ดินสอ ขีดตามรอย ขีดตามรอยเลยนะครับ หลังจากที่ขีดเส้นเสร็จแล้วนะครับผลลัพธ์ก็คือ นี่ไง จะได้ นี่รอยเท่ากับกระดาษ A4 พับครึ่งเนาะถ้าสมมติว่าใครที่ต้องการ A4 พับครึ่งพอดีเราก็ใช้ นี่มีคัตเตอร์นะครับกรีดตามนี้เลยแต่สำหรับนัทนะครับไม่ชอบหนังสือที่ปกพอดีเป๊ะนัทชอบให้มันเกินมานิดหน่อยนะครับนัทจะใช้วิธีการคือใช้ไม้บรรทัดมาวัดนะครับแล้วก็ ใช้ดินสอมาร์กไว้ ทำแบบนี้ ทุกมุมเลย เนาะแล้วก็ใช้ไม้บรรทัด วางลง ขีด ขีด เนาะ แล้วเราจะได้แผ่นที่เราต้องการขนาดที่เราต้องการเสร็จปั๊บเราใช้มีดคัตเตอร์กรีดกรีดให้ได้แผ่นแบบนี้2แผ่น แล้วนี่นะครับก็คือกระดาษหลังรูปนะครับที่เราตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนี่เราจะได้2แผ่นนะครับเป็นหน้าหลังนะ และบางคนสงสัยว่าอ้าวแล้วสันล่ะทำยังไง สันเราต้องนำไม้บรรทัดนะครับมาวัดกับรูปเล่มของเรานะครับนี่คือเล่มของเรานี่นะแล้วก็นำไม้บรรทัดมาวัดแล้วก็ ตัดออกมาให้ได้ความยาวนะครับตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับซึ่งนัทก็ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เท่ากันเป๊ะเลย ขั้นตอนต่อไป ลืมไปนัทลืมบอกนะครับอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนัทไป ค้นมาก่อนนะครับมาแล้วนะครับอุปกรณ์ปริศนาของเรานะครับนั่นก็คือแทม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  แล็กซินนะครับนี่คืออุปกรณ์ที่เราจะนำมาเชื่อมนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย วิธีการนะครับเราจะวางปกนะครับตรงนี้คือกระดาษที่เราวัดไว้นะครับ นำมาวาง ให้มีช่องว่าง นี่ นำมาวางให้เกิดช่องว่างแล้วก็ นำ ตัวนี้ที่เราเตรียมไว้เป็นสันนะครับ มาวาง จะได้ประมาณนี้ พอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็จะนำแล็กซินของเรานะครับ ดึงยาวๆตึงๆนะครับ แล้วก็มาทาบลงไป แต่ตอนนี้นะทำอยู่คนเดียวไม่มีคนถือกล้องให้นะครับ เดี๋ยวนัดขออนุญาตไปทำก่อน เดี๋ยวจะนำมาให้ดูเนาะ โอเคครับ ก็คือปกนะครับที่เราได้เชื่อมระหว่างสันปก ปกหน้าแล้วก็ปกหลัง นี่นะครับ คือ แล็กซีนนะครับที่เราได้นำมาเชื่อมกันไว้ ก็พักไว้ก่อน และเรามาดูปกนะครับที่เราได้เตรียมไว้เนาะ อันนี้นะครับเป็นปกนะครับที่นัด หยิบมาจาก ผลงานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ครับพี่นัทสอนนะครับที่โรงเรียนพนาศึกษานะครับ จังหวัดอำนาจเจริญเนาะ ความจริงแล้วนะครับนัดสอนก็คือมีหลายเล่มมากที่เด็กๆทำได้ดีนะจริงแล้วนะครับมีหลายกลุ่มมากนะครับ แต่ว่าเขาเข้าเล่มกันหมดแล้วนัดบอกว่าขอ1เล่มนะครับ เพื่อที่จะนำไปเป็นตัวอย่าง ในการเข้าเล่มให้กับเพื่อนๆได้ชมกันเนาะแล้วก็เลย ได้เล่มนี้มานะครับ แต่เล่มอื่นก็สวยเหมือนกันนะครับ สวยแบบสวยมากเลยแหละทุกเล่มเลยเพราะว่าเด็กๆตั้งใจทำกันมากนะครับ เราจะนำไม้บรรทัดนะครับ มาวางลง แบบนี้ โอ้โหกล้องสั่นเชียวแล้วก็ นำดินสอที่เราหักไว้นะครับ มาขีด แล้วก็นำวางไว้แล้วก็มาขีด เพื่อให้รู้ว่าเราจะวาง นี่ ไว้ตรงไหนเพื่อไม่ให้มันเคลื่อนนะครับ ให้มันไม่เอียงนะครับ ถ้าสมมติว่าเราวางลงอ่ะมันอาจจะเอียงซ้ายเอียงขวาแบบเนี้ยถ้าเราไม่มีเส้นที่ยึดไว้นะครับ แต่ถ้าเรามีเส้นแบบขีดไว้ว่า ข้างล่างให้ตรงตรงนี้นะ ข้างนี้ให้ตรงตรงนี้นะ มันจะได้เล่มที่วางแล้วพอดีเป๊ะนะครับ โอเค เดี๋ยวนับไปขีดนะครับ ทีนี้ ตรงนี้นะครับ ปกแข็งของเรา เราจะทำการ ติดกาวลงไปนะครับ โดยกาวที่ติดนะจะใช้เป็นกาวสองหน้าบาน ตัวนี้นะครับน่าจะติดให้ทั่วเลยนะครับ เดี๋ยวนัทขอตัวไปติดก่อนนะ และนี่นะครับก็คือกระดาษนะครับที่เราได้ขีดเส้นไว้เรียบร้อยอย่างที่บอกไปข้างต้นนะ และนี่ก็คือปกแข็งของเราติดกาวเรียบร้อย อันดับต่อไปนะครับ อันดับต่อไปเราจะแกะนะครับ เทปกาวสองหน้าออกให้เรียบร้อย แล้วก็ ติดลงไปนะติดลงไปแบบนี้เนาะติดลงไปแบบนี้ นะ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้เอง ทีนี้อย่างที่นัดบอกไปนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ขีดเส้นตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เราจะติดเอียง ทีนี้ในความที่นัดนะครับ มือหนึ่งตอนแรกนัดจะแปะโดยที่ถ่ายให้ดูด้วยเนาะ นัดก็เลยถือกล้องมือหนึ่งแล้วก็แปะ ปรากฏว่า เอียงครับ ไม่มีสมาธินะครับ เอียงครับ ข้างบนเหลือเยอะกว่าข้างล่าง กินพื้นที่ลงมา แล้วมันจะทำให้ปกของเรานะครับ ดู เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือความจริงแล้วขอบตรงนี้มันจะมาถึงสันตรงนี้พอดีนะครับ แต่กับข้างบนนะครับ ในความที่ไม่พอดีตรงนี้นะครับ มันจะเลื่อนมานะครับ อันนี้ก็คือความผิดพลาดของนัดเองนะครับ ที่นัดถือโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ติดไปด้วยมันเลยทำให้เกิดข้อผิดพลาดนะครับ ทีนี้ไปแบบละเอียดนะครับ เราจะนำกาวสองหน้านะครับ มาทาลงตรงนี้ ไม่ใช่ทาสิ นำมาติดลงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ จากนั้นเราจะพับนะครับ กระดาษปกของเราลงมา พับลงมา แล้วก็พับลงมานะครับ พอพับข้างนี้เสร็จ เราก็จะทำอีกเหมือนกันก็คือนำตัวนี้นะครับ มาวางลงไปนะครับ ติดลงไปแล้วก็พับกลับคืน พับให้ครบสี่ด้านนะครับ ตรงมุมนะครับ นัดขอบอกก่อนนะครับ ว่าตรงมุมถ้าอยากให้มันละเอียดนะครับ เดี๋ยวนะ วางกล้องแป๊บหนึ่ง เอาไม่วางดีกว่า แบบนี้นะครับ หักมุมแบบนี้ เราจะใช้กรรไกรนะครับ ตัดตรงนี้ แล้วมันจะได้เหลี่ยมที่สวยงามนะครับ ตัดแล้วก็ค่อยแปะ ทำเหมือนห่อกระดาษของขวัญ ทำเหมือนห่อของขวัญเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวนัดไปทำให้ดูก่อนนะครับ ไป ปึ๊บ แล้วครับ ฟิง นี่ไง นี่นะครับ อย่างที่บอกไป เราจะพับข้างนี้ พับข้างนี้ พับตรงนี้ แล้วก็พับตรงนี้ แล้วก็ตัดมุมตรงนี้นะครับ เรียบร้อยดี กลับด้านมาดูปุ๊บ จะได้รูปแบบนี้ นี่คือปกหลังนะครับ แล้วก็นี่คือปกหน้านะครับ นี่สันปกจะอยู่ประมาณนี้ ปกหลัง แล้วก็ปกหน้า ปกหน้า แล้วก็ปกหลัง ต่อไปนะครับ ในส่วนของเล่มข้างในนะครับ เราก็จะแปะกาวสองหน้านะครับ แบบนี้ ติดกาวสองหน้าให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งสองฝั่ง แล้วเราก็จะเปิดขึ้นมา เอาไปวางลง วางลงทำยังไงต่อ ทำยังไงต่อ แกะออกนะครับ แกะออก แล้วก็นำมาประกบปุ๊บ แล้วเราก็จะได้หนังสือเล่มเล็กนะครับ ที่สมบูรณ์แบบนะ แต่นัดไม่กล้าแปะมือเดียว เดี๋ยวนัดขอวางโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูแบบสมบูรณ์นะครับผม และนี่นะครับก็คือผลงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ จะได้ออกมาเป็นเล่มแบบนี้ นี่นะครับ รูปเล่มจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับผม ตรงนี้นะครับก็จะติดกาวอย่างดีนะครับ แน่นนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ เขย่าได้ ไม่หลุดนะครับ ปึ๊บ เปิดมา เป็นยังไงกันบ้างครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการเข้าเล่มหนังสือเล่มเล็กนะครับ เป็นการเข้าปกเนาะ เข้าปกหนังสือเล่มเล็กนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ นี่หน้าปกสวยๆ แล้วก็ผลงานสวยๆ จากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับ โรงเรียนพนานะครับ โอเค พอที่จะได้กันไหมครับ ง่ายๆเนาะ ง่ายๆเนาะ เดี๋ยวนัทจะโชว์ผลงานเด็กนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายพรุ่งนี้นะครับ ไว้ด้านหลังคลิปนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว โอเค มาตามคำสัญญาแล้วว่าจะนำมาให้ดูนะครับ แต่ว่านั้นไม่ได้นำมาเยอะนะ เพราะว่า <laughs> ขี้เกียจถือมาถือกลับเนาะ ก็คือเอามาให้ดูแค่2เล่มนะครับ เล่มนี้ แล้วก็อีก1เล่มนะครับ เป็นเล่มนี้ ซึ่งจากที่นัทนำมานะครับ นัทก็นำจากของหลายห้องมานะครับ เพราะว่าความจริงแล้วก็คือแต่ละห้องจะมีสวยๆอยู่หลายเล่ม แต่เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวครูลำเอียงนำแต่ของห้องนั้นมา เดี๋ยวนำแต่ของห้องนี้มาก็เลยเลือกมา3เล่มนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ และนี่ก็คือเล่มตัวอย่างเนาะ เรามาดูเล่มนี้ก่อน จะบอกว่าตัวนี้นักเรียน ทำพลาดนิดนึงนะครับ เพราะว่า ความจริงแล้วนักเรียนต้องการที่จะให้ จากที่ถามมานะครับ เขาบอกว่าต้องการที่จะให้ตัวการ์ตูน2ตัวนี้มาอยู่ปกหน้า แต่เขาวาดเกินมานะครับ ก็เลยเป็นการแบ่งแยกว่าตัวละครตัวนี้อยู่ข้างนี้อีกตัวหนึ่งอยู่ปกหลังนะครับ จะเป็นแบบนี้ เนาะ เวลาที่ทำนะครับก็วางแผนให้ดีนะครับ จะได้ให้ตัวการ์ตูนอยู่หน้าเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแอบดูข้างในของเขานิดนึงเนาะ โอ้หน้าตาน่ารักนะครับ โอเค ต่อไปนะครับเรามาดูเล่มนี้ เล่มนี้ปกหน้าก็ทำสวย ปกหลังก็สวยนะครับ เรามาดูการเข้าเล่มกันนะครับ เห็นไหมครับ โอเคเลย น่ารัก ทำน่ารัก แล้วก็เล่มนี้คือเล่มที่เราเข้าเป็นตัวอย่าง นั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับการให้ดูวิธีการเข้าปกแล้วก็ตัวอย่างหนังสือที่เป็นปกแข็งแบบนี้นะครับ ที่เป็น ในรูปแบบของหนังสือเล่มเล็ก วันนี้นะครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ